เมื่อวานนี้วันที่ สิบห้า มีนาคมท่านผู้ชมนะฮะช่วงเวลาประมาณสัก สิบสี่นาฬิกายี่สิบสองนาทีสมเด็จพระวันรัตเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหารเนี่ยท่านมรณภาพครับที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ด้วยโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองสิริรวมอายุเนี่ยแปดสิบห้าปีกับหกสิบห้าพรรษาท่านผู้ชมนะฮะส่วนพิธีการต่างๆเนี่ยต้องรอทางวัดแจ้งความคืบหน้าต่อไปก็จะมารายงานให้ทราบไปดูประวัติท่านหน่อยฮะสมเด็จพระวันรัตเนี่ยถือเป็นเจ้าพระคุณสมเด็จพระวันรัตรูปที่ยี่สิบสี่แห่งกรุงรัตนโกสินทร์นามเดิมท่านเนี่ยก็คือจุลพราหมณ์พิทักษ์เกิดเมื่อวันที่สิบเจ็ดกันยายนพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ณ บ้านเกาะเกตตำบลชำรากอำเภอเมืองตราดจังหวัดตราดท่านผู้ชมนะฮะท่านเนี่ยจบการศึกษาชั้นประถมปีที่สี่ณวัดคีรีวิหารเข้าพิธีบรรพชาเมื่อเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ณ วัดคีรีวิหารโดยมีพระวินัยบัณฑิตเป็นพระอุปัชฌาย์กระทั่งท่านอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ท่านผู้ชมนะฮะได้เข้าพิธีอุปสมบทณพระอุโบสถวัดบวรนิเวศวิหารโดยมีสมเด็จพระสังฆราชเจ้าเนี่ยนะครับกรมหลวงวชิรญาณวงศ์เป็นพระอุปัชฌาย์พระวินัยบัณฑิตนะวัดคีรีวิหารเนี่ยเป็นพระกรรมวาจาพระครูวิสุทธิธรรมพานเนี่ยนะฮะเป็นพระอนุสาวนาจารย์หลังอุปสมบทเนี่ยได้ศึกษาพระปริยัติธรรมจนสอบได้ปริญญาธรรมเก้าจากสำนักเรียนวัดบวรนิเวศวิหารผมและท่านผู้ชมในช่อง Raider Reporter ขอกราบนมัสการสมเด็จพระวันรัตด้วยความเคารพและก็ศรัทธาและด้วยความอาลัยยิ่งครับขอบคุณครับ